สวัสดีครับ พบพ้อกันกับช่องสมัยอ้ายครับ มื้อนี้เก็บหมากคือเก่าครับกับทีมงานครับ นี่ครับ เก็บหมากฟาเซียมอนครับ นี่ครับผม เก็บหมากครับนี่ เก็บแล้วก็ เทเซโตไว้นี่ครับผู้คัดครับเบิ้ง นี่ครับกับทีมงานเมาไม่สางครับ ทีมงานเมาไม่สางครับนี่ครบแถวแล้วครับนี่ก็จะกลับบ้านแล้วนี่ นี่กลับบ้านแล้วครับ
เจ็ดปีเจ็ดปี
อันนี้อันนี้ผู้นี้เป็น ผู้เฝ้าสวนอยู่นี่แหละครับนี่ตายเฝ้าสวนอยู่นี่แหละครับนี่บ่ได้เมียบ้านน้ำเขาจักเทียดอกนี่
อยู่จากสิบปีนะครับ
เบิ้งครับนี่เก็บ
ลูกสาวผู้ใดบ้านใดมีลูกสาวโสดๆก็แนะนำได้เลยครับ
ครับผมผู้บ่าวครับนี่ เงินบ่อึดครับนี่มื้อนี้พากันเก็บมาครับกับทีมงานเบิ้ง เสียบขนาดได้ครับมากันนี่ครับ อยู่เมืองไทยนี่แพงขนาดได้นี่อยู่บ้านนี่เขาปล่อยทิมครับนี่
มันมีชื่อว่า มโก
คนไทยเอิ้นบักโกครับบ้านนี้เขาเอิ้นว่าฟาเซียมอน เบิ่งครับดิ เฝ้าเก็บเฝ้าเข้าบ้านครับงานเมาครับ หน่วยน้อยๆบ่เอาครับนี่ หน่วยจังสี่เอาทิมหมดเลยครับนี่ นี่เสียวทิมหมดครับนี่ นี่ครับกับทีมงานครับ เก็บเป้า เก็บมาแล้วก็มาขัดนี่ทีละครับนี่ ตามสเต็ปครับ เมืองรถนี่ แต่ละมือนี่ละชีวิตแรงงานไทยครับ
เก็บเลยก็มาคัด
เก็บแล้วก็มาคัด
นี่หนึ่งแรก ราคาเท่าไหร่ไม่รู้
ไม่รู้ต้องทำให้ได้ร้อยหกสิบ
นี่ กับกับบรรยากาศตอน เช้าๆครับ บรรยากาศก็เย็นๆจังน้อยเนาะ ก็สู้หนาหนาวแล้วครับพุ่น เมืองต้นยูคากะ คือกันกับบ้านเฮาแหละครับกับบรรยากาศนกกระบินครับทั้งฟ้า บรรยากาศเหมือนกันเลย แต่มันต่างกัน ผู้ใดมาตกคีย์บอร์ดนี่ก็ทำใจครับ ทำงานมื้อละเจ็ดชั่วโมงครับ อดเอาทนเอาครับมาแล้วจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ ช่องเปิดไมค์ครับช่องสมัยอ้าย สตอรี่ครับ นี่แหละครับแต่ละมือละเว้นของ ชีวิตแรงงานไทยครับ นี่ครับ เขางานเดือก เขางานเตียเศร้าครับ บายบายกันเลิกครับจักน้อยครับเก้าโมงสิบโมงเข้าบ้านครับผม นี่ครับ จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ